สวัสดีค่ะ พบกับ Bright Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็หายไปนานเนาะก่อนอื่นเลยถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Bright Channel ให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้กันไหมคะ เวลาที่ประชุมเนี่ยก็จะมีเสียงแทรกรบกวนตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงที่เรา work from home นะคะ บางทีเราจะต้องเอาช่างมาล้างแอร์นะนี่คือประสบการณ์จริงเลย คือไบร์ทประชุมอยู่กับพี่คนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ๊ะมาได้ยินเสียงเหมือนเป่าลมแรงมากเลย เหมือนมีช่างทำอะไรอยู่เขาบอกว่าอ๋อ มีช่างมาล้างแอร์ให้ที่ห้องพี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเสียงนั้นมันก็ไม่หายไปเลยไบร์ทก็เลยบอกวิธีเนี้ยกับพี่เขาไป ซึ่งพอทำตามวิธีเนี้ยคือเสียงช่างแอร์หายไปเลยนะคะ คือไม่รู้เลยว่ามีช่างมาทำงานที่บ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกเสียงฝนตกนะคะ อันนี้เป็นแบบเสียงซูซ่าแล้วแบบคุยประชุมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งมันขัดใจรบกวนการประชุมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไบร์ทจะมาแนะนำวิธีนี้นะคะ ให้ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ ไปดูกันเลย
นี่นะคะ เวลาที่เราเข้ามาใน Microsoft Teams นะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้เนาะ อันนี้เหมือนแบบเข้าร่วมประชุมทั่วไปนะคะ เราจะเห็น 3 จุดนะคะ ที่เป็น more ตรงนี้เลยนะคะ คลิกไปที่ more ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้นิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ more 3 จุด ซึ่งคลิกเข้าไป เราจะเห็นคำว่า device setting นะคะ ตรงนี้อันแรกเลย กดที่ device setting นะคะ โอเค ตอนนี้มันออกมาละ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่า noise suppression ตรงนี้นะคะ จะตั้งเป็น auto นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบแบบ auto กับแบบ ที่ติดตั้งแบบ noise suppression high ไว้แล้วนะคะ ว่าเสียงต่างกันไหม เดี๋ยวว่าจะลอง record ไว้นะคะ ว่าจะช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดูนะ โอเค อันนี้แบบ auto ที่เราใช้กันปกติเลยนะคะเราจะลองทำเสียงอันนี้นะคะ ขึ้นมา ก็จะได้ยินไหมนะคะแบบมีเสียงแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้แบบ auto นะคะ ทีนี้จะลองตั้งค่านะคะ ตรงนี้ตรง noise suppression นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น high นะคะ ตรงนี้ noise suppression เป็น high นะคะ มันจะช่วยลดเสียง background ตรงนี้ไปได้เยอะเลย เดี๋ยวเราลองอีกทีนึงนะคะ คุณไปดีดกล่องอยู่นะคะมันจะดังแป๊กแป๊กแป๊กไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เขาต้องทำให้มันเสียงไกลๆนิดนึง เพราะว่าในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้แบบไว้หน้ากล้องเนาะ เวลาเรากินเรากินไกลๆอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเสียงช่างก็จะอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยนะคะ ลองดูว่าเสียงจะได้ยินไหมนะคะ เปรียบเทียบกัน เดี๋ยวลองไปฟังดูจะได้หรือเปล่า ปกติเลยนะคะก็จะลองทำเสียงอันนี้นะคะ ขึ้นมา ก็จะได้ยินไหมนะคะแบบมีเสียงแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะคะ โอเคอันนี้แบบ auto นะคะ ทีนี้จะลองตั้งค่านะคะ ตรงนี้ตรง noise suppression นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น high นะคะ ตรงนี้ noise suppression เป็น high นะคะ มันจะช่วยลดเสียง background ตรงนี้ไปได้เยอะเลย เดี๋ยวเราลองอีกทีนึงนะคะ ไปดีดกล่องอยู่นะคะมันจะดังแป๊กแป๊กแป๊กไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ต้องทำให้มันเสียงไกลๆนิดนึง เพราะว่าในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้แบบไว้หน้ากล้องเนาะ เวลาเรากินเรากินไกลๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบเสียงช่างก็จะอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูว่าเสียงจะได้ยินไหมนะคะ เปรียบเทียบกัน เดี๋ยวลองไปฟังดูจะได้หรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการทดลองแบบหน้ากล้องให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเสียงฝนตกเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ เสียงช่างก็ช่วยเยอะ อันนี้ลองทำมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีนี้นะคะ ก็ลองไปใช้กันดูแล้วก็ไปบอกต่อกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีเสียงรบกวนมาแทรกเวลาระหว่างประชุมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ